มีซื้อว่าถือพา18บแปดเดือนแต่ว่าเรื่องนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นความเสื่อของส่วนบุคคลเนาะกับ,บ่บได้เล่าไปให้ทุกคนเสือ่อแต่ว่าคิดว่าเรื่องนี้มวนแอดมินก็นเลยมาเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องมีว่ามีมผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเราซื้อโมแล้วเราแต่งงานกับสัปปเลอือคนหนึ่งยูวัดหนึ่งแต่ว่าสองคนนี้แต่งงานน้ำกันด่วนแล้ว แต่ว่าโบมีลูกแต่งงานดุลแล้วเราโบมีลูกแล้วมีมือนึงหันขัวเราซับเปลเลยหันได้ไปหาอาจารย์อยู่ใกล้กับวัดแห่งหนึ่งอาจารย์คนนั้นหันเราเก่งวิชามุนดำเราเก่งแฮงแบบทุกคนไปขอไปอีกอย่างหันเมนได้หมดเลยกับเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าตาบึงโบเห็นเรื่องลี้ลับสิแล้วเราก็ไปขอเราไปบอกกับอาจารย์ว่าอันอาจารย์คือลูกแต่งงานกับเมียหันดุนแล้ว ละโลหันบม่มยังบม่มีลูกน้อยปันนีคือแต่งกันมาดุนหลายปีแล้วสินะอย่างแบบบ่มีลูกและอาจารย์หันก็บ,บอกว่าได้บ่เป็นอย่างเราเราเห็นให้ได้แต่ว่าหลังหลังจบพิธีหันคือต้องเหตุอย่างหนึ่งให้เราก็คือว่าสัญญาอย่างหนึ่งว่าคือหลังจากที่ว่าเหตุพิธีแล้วละหา้ามบ่ให้สับปะเลอหันไปกิปบซุปหรือว่าไปเหตุซุปอ่าคนอื่นอีกเนาะ ลปปะซัเปเลกะบอกว่าโอเคได้เฮาเฮาจะไปกิบซุปหรือว่าไปอันเอ็ดซุปคนอื่นพอหลังจากเหตุพิธีแล้วเรียบร้อยประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนผ่านไปเมียซัเป,ปเลกะถือพามีลูกไปกวดกะถือพามีลูกแต่ว่าเวลาผ่านไปถือพาได้ไปประมาณสี่เดือนซับป,ปเลหันเราหูสืกแบบเออเราหูสืกแบบ บัสบายใจเนาะเพราะว่าเมียเราหันกินหลายเมียเรากินหลายแล้วก็กินกินบได้กินข้าวหรือกินอะไรกินจะเป็นแบบประเภทของดิบจริงจกินแบบของดิบเลยแล้วก็อารมณ์อารมณ์ก็ห่ายแต่ว่าตัวหันยังบวห้ายหลายอารมณ์ยังธรรมดาแล้วเราหันราไปหาเราไปหาอาจารย์ไปหาอาจารย์แต่ว่าพอเราไปหอดหน้าบ้านของอาจารย์หันเราเห็นแม่บ้านหรือบัวแมนบัวแมนแม่บ้านเห็นชาวบ้านหันมุ้งแบบยืนเต็มอยู่หน้าบ้านของอาจารย์นั่นเลย เราก็เลยไปถามสาวบ้านอยูนะฮนว่าเกิดเรื่องอย่างขึ้นมีเรื่องอย่างเกิดขึ้นอลสาวบ้านก็ถามเราว่าเราหันเป็นไผ่แล้วเม่นไผ่จริงสิแล้วเราก็บอกกับสาวบ้านว่าเราหันเป็นลูกซีดของอ่าป็นลูกซีดของอาจารย์ของอาจารย์นั้นแล้วชาวบ้านว่าเออดีเลยค่ะมาเป็นลูกซีดก็ดีเลยคือบอกว่าเอออาจารย์ของเจ้าหันได้เสียชีวิตแล้วอาเสียชีวิตแบบบบมีหอยบาดแผลบ่มีบ่มีอาการเองเลยแล ชาวบ้านเาบอกว่าอาจารย์ของเจ้าหันน่าจะไหลตายไปแล้วนอนชาวบ้านบอกอยังสั้นละแล้วหันก็นยังสงสัยอยู่สงสยัยแล้เราก็บอกแล้วก็เสียใจแล้วก็ว่าแบบเออเป็นอาจารย์ที่เราเขาลบและยูยูก็เสียแบบ,บโมลาเราอย่างีสิละชาวบ้านก็บอกเราว่าเออจ้งไหนเราก็เป็นซับเตอร์แบบเก็บซุปจริงแล้วกะเก็บซุปอาจารย์เลยแล้วตอนนั้นหันเราหันอ่าลืมไปเลยว่าเราเคยให้คําสัญญากับอาจารย์ว่า เราสีบกุกเก็บศพฮะนะจนกว่าแบบเมียรเราหันจะเกิดลูกแล้วพอเราลืมเราลืมแล้วเราหันไปเก็บซพอาจารย์วันนี้พอดีเราเก็บซพอาจารย์ซบพิธีของอาจารย์ผ่านไปเฮียเห้อยแบบพิธีศบพิธีส่งสก,การ์นี่่านไปเรียบร้อยลาพอดีเมียรเรากะถือพาเข้าเดือนที่เก้าเดือนที่สิบแล้วเดือนคองเมียเราก็ยังบุกเกิดเมียเราก็ยังบุกเกิดลูกแถมเมียอาการแบบแปกะแบบป็นอาการที่แบบว่า เป็นอาการที่แบบดึกๆกมาจังสิแมนจะมีอาการแบบลุกขึ้นมากินอาหารกินของดิบกินประเภทไก่ดิบกินทุกอย่างดิบเลยลาจนมาฮอดเดือนชิบสี่เดือนชิบห้าก็ยังคือเกาแต่ว่าท้องหันไงไงแหงแบบท้องไงแต่ว่าเมียเราก็ยังแบบเมียเราก็ยังมีอาการคือเกาฮะนะแบบกินของดิบอารมณ์ห้แต่ว่าหลังจากที่เราไปงานศพของ อาจารย์เรามาแล้วสิเราเฮงมีอาการนักนวงัเกาเลยแบบกินกินเธอนี้หันกินตับซดกินหมูซดกินทุกอย่างสดแล้วขบตากดัดดัมอบตาดำหัวฟูและมีอาการแบบบ้าคลั่ง,งแตงซีละท้องหันใหญ่ตหันจอยแล้วจนครบเดือนทีครบถือพาสิบแปดเดือนและเมียเราไม่ได้หันเจ็บท้องเฮงเจ็บท้องเฮงแล้วเราซับประโลหันเราคิดว่าคันบบสซวยเมียเราตอนนี้หันเมียเ,เราตายแน่นอน ลรวก็ลเลยเรนเลนไปหาแบบหมอเห็ดหมอพื้นเมืองที่ไปขอเอื่องาหมอหมอเออหมอตาแย,ยหันมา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 เห็ดคลอดแบบมาเห็ดเออมาอันเห็ดคลอดให้เราเพอดีขอเขาลงมาหมอตาแยกะแล้วก็ออกไปเนาะออกไปนอก,อก,นอกแล้วก็บอกแล้วก็ถามว่าลูกเราหันปินจังไดแล้วหมอตาแยงบอกว่าลูกเราหันปลอดภยัยแต่ว่าว,ว่าแต่ว่าเราก็บุสน์ในตอน,น,นเราห,วห่วงเมียแหงเราฮิบเลนเข้าไป เราฮิบรลดเข้าไปนอนละเสียงเด็กน้อยหันห้องให้ดังขึ้นมางแหงห้องให้ดังขึ้นบางแหงแล้วเราหันเบิงเด็กน้อยฮ่ะเออแล้วเด็กน้อยหันหน้ามาแล้วเราตกใจเมื่อไเราตกใจเนี่ยเมื่อไ่เราตกใจหันเด็กน้อยหันหัวไงโตนิดน้อยแล้วหน้าแบบแบบเป็นตะย่าหลอนๆขนาหน้าแบบเป็นแบบอตาตาไงเป็นสีแดงและผิวผิวหันเหี่ยวเหี่ยวภูมหันขาวขาวรับเขวหันดำดำ แล้วเราทุกคนหันบูหู้ว่าเด็กน้อยหันเม่นไผ่แต่ว่าเราหันหู้ว่าเด็กน้อยหันหน้าอาจารย์เราเลยหน้าอาจารย์ที่เหตุสัญญาศาสตร์นะเราหู้แล้วเราเราเราจึงคิดออกว่าเราหู้ว่าเป็นอย่างเหตุผลเด็กน้อยเกิดมาแล้วหน้าจึงเป็นอย่างท่านนะเม่นทีแท้หันเม่นเราเหตุผิดผิดคำสัญญากับอาจารย์เราบอกว่าก่อนที่ว่าจะจะขอลูกหันเม่นเราหันเหตุผิดคำสัญญาเลยว่าอาจารย์บอกเราหันห้ามอกให้